สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมมาบอกวันถูกครั้งหนึ่งบอกปีถูกครั้งหนึ่งครับผม วันนี้ครับผมมานำเสนอคลิปมีประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปนี้เนี่ย ผมบอกเลยมีประโยชน์กับท่านแน่นอนภายในอนาคตนะครับผมเนี่ยวันนี้ผมมามาดูคลิปในการเจาะบาดาลครับผมพร้อมกับการติดตั้งโซล่าเซลล์ ทำไมผมถึงจะมีประโยชน์สำหรับท่านนะครับผมมันมีที่ไปที่มาสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับผมบ่อนี้บ่อบาดาลบ่อนี้ผมเจาะฟรี ครับผมบางทีก็อาจจะได้เงินบางทีก็อาจจะไม่ได้เงินมีสองมีสองมีสองกรณีครับเอาหลายๆท่านคงจะถามว่าทำไมถึงจะไม่ได้เงินในการเจาะบาดาลก็คือบ่อบาดาลบ่อนี้ผมมาเจาะแก้งานให้กับทางลูกค้านะครับผมเนี่ยซึ่งได้ทำการเจาะบาดาลบ่อนี้ไปแล้วหนึ่งบ่อในวงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เจาะไปแล้วปรากฏว่าไม่ได้น้ำช่างไม่มาดูแลไม่มารับผิดชอบครับผมไม่มาเจาะใหม่ ได้น้ำอยู่เท่ากับวัวเยี่ยวครับผมวัวเยี่ยวน่าจะแรงกว่านะครับผมสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้ คราวนี้ทำไมต้องเป็นผมมาเจาะบาดาลให้กับให้กับทางลูกค้าเป็นบ่อใหม่ ก็คือมันเป็นความรับผิดชอบของผมเพราะว่าลูกค้าได้โทรติดต่อผมมาแล้วอยากให้ผมมาเจาะให้พอดีผมไม่ว่างผมก็เลยแนะนำทางช่างครับผม เข้ามาเจาะให้ให้เบอร์โทรช่างไปปรากฏว่าเราก็กล่าวว่าเราจะหาช่างที่มีคุณภาพมาเจาะให้แต่ปรากฏว่าเจาะไปแล้วครับผมคุณภาพมีครับแต่ว่าคุณภาพต่ำ บอกตรงๆแล้วคุณภาพต่ำครับผมไม่มาแก้งานไม่มาดูแลลูกค้า อ่าคนนี้ลูกค้าก็อยากได้น้ำเพราะว่าแกเลี้ยงควายแกก็ไม่มีควายให้น้ำกินจะปลูกหญ้าให้ควายก็ไม่ได้ไม่มีน้ำ ครับผมแล้วแกก็เจาะหลายบาทเจาะเยอะครับผมวงเงินหนึ่งแสนสามหมื่นบาทเจาะบาดาลอย่างเดียว อ่าผมก็เลยต้องมา ทำการเจาะให้ใหม่ครับผมยังคำผมยืนยันตั้งแต่กับลูกค้าตั้งแต่ครั้งแรกว่าคือมีปัญหาผมจะดูแลคุณถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ไปเจาะให้คุณครับผมเจาะฟรีครับผมวันนี้อาจจะไม่ได้ตังค์นะครับวันนี้ก็เจาะเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวมารอชมว่าน้ำที่ผมเจาะใหม่เนี่ยมันจะมีน้ำขนาดไหนก็ฝากเตือนไปถึงสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมใครคิดจะเจาะบาดาลหรือคิดจะติดตั้งโซล่าเซลล์หรือว่าคิดจะทำอะไรสักอย่างนะผมการทำอะไรที่มันมีคุณภาพทำกับทีมงานที่มีระดับมีคุณภาพไม่มีระดับหรอก ระดับนี้ไม่มีครับมีแต่คำพูดดีๆคำพูดที่จริงใจครับผมเวลาทำงานไปแล้วมีปัญหามาดูแลให้แบบนี้ขนาดอันนี้ไม่ใช่มาทำเองนะครับผมยังต้องมาเจาะใหม่นะครับผมเนี่ยแทนที่จะเป็นคนรับเงินมาเจาะนะไม่ใช่นะครับเป็นผมที่คนที่ไม่ได้รับเงินนะครับผม อันนี้ฝากเตือนไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคิดจะเจาะบาดาลโทรสอบถามดีๆ คุยให้ดีกระตังอย่าเพิ่งให้ครับผมเนี่ย ขนาดผมยังโดนนะผมเนี่ยคนติดต่อมาให้โทรไปห้าครั้งแปดครั้งไม่ยอมมาเนี่ยครับผมบอกตรงเลย อ่าโทรไปก็บอกว่าจะคืนเงินมาครึ่งนึง เอาครึ่งนึงเอาเท่าไรก็ได้เพราะเพราะว่าผมก็กำขี้เดียวกำตดอยู่แล้วได้ไม่ได้ก็ไม่ซีเรียสครับผมได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เอาครับผม อันนี้ครับผมหลังจากที่เราได้ลองน้ำนะครับผมอย่างตัวนี้น้ำไหลแล้วก็ถือถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะครับผมถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยนะครับผมแต่ก็มีพอใช้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันหาน้ำลำบากอย่างอันนี้ที่น้ำมันยังไม่สะอาดที่น้ำมันไม่แรงเพราะว่ามันยังเป็นทรายพื้นที่ตรงนี้เป็นทรายครับผมเดี๋ยวมันดูดทรายสะอาดขึ้นมาปั๊บมันก็จะไหลแรงกว่าเดิมครับผม อย่างตัวนี้มันเป็นทรายเยอะนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพามาทำความรู้จักกับป๋าเจ้าของกันหน่อยสวัสดีครับป๋า
ครับสวัสดีครับผมผมดรแบงค์ครับ
ครับ ดรแบงค์เนาะ
เจ้าเจ้าของบ้านสปาควายไทยอ่าที่ได้จ้างช่างอำนาจ มาขุดเจาะบาดาลให้ตั้งแต่แรกเป็นคนติดต่อเลย
ครับผม
คุยเสร็จแล้ว
ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าช่างอำนาจส่งใครมาเฮียไม่รู้จัก
<laughs> ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อ่าเฮียถือว่า เฮียถือว่าเป็นของช่างอำนาจให้มาก็ขุดตามตามกติกา
<laughs> อ่า ครับผม
แต่พอขุดไปแล้วอ่าข้างในนี้อาจจะเป็นเรื่องไอ เจอทรายเจออะไรเฮียก็ไม่รู้ในระบบของเขาไม่ไม่ได้
อ่า เอาน้ำไม่ได้
แต่สิ่งที่ช่างอำนาจบอกว่าเอ่อเฮียบอกช่างอำนาจว่าช่างอำนาจต้องรับผิดชอบให้เฮีย
อ่า
นะเฮียก็รอช่างคนที่เขาขุดแต่เขาก็มาทุกครั้งก็มาเป่าเสร็จแล้วมันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่ได้น้ำ
ไม่ไหลไม่ได้น้ำนะ
ไม่ได้น้ำโทรไปก็ไม่รับ
ตอนนี้คือเฮียก็ไม่รู้ว่าคนนั้นอยู่ที่ไหน แต่ช่างอำนาจเป็นคนรับผิดชอบให้เฮียมีตัวตน
อ่า มีตัวตนเขาเรียกว่า
เพราะว่า
ผมเป็นคนแนะนำช่างไหมเฮีย อ่า
เพราะว่าเฮียไม่รู้ เพราะว่าเฮียถือว่าเป็นคนของช่างอำนาจช่างอำนาจเป็นคนรับผิดชอบให้เฮียเองเพราะฉะนั้นวันนี้ช่างอำนาจมารับผิดชอบเจาะบ่อทำให้เฮียใหม่
ครับผม อ่าครับผม อ่า ครับผม อ่า อ่า จอบอกให้ใหม่ ครับผม
คือก็ไม่รู้อะเพราะเฮียถือว่าช่างอำนาจต้องรับผิดชอบและช่างอำนาจรับผิดชอบเครดิตของตัวเองคำพูด
อ่าใช่ครับผม ครับผม อ่าใช่ ใช่
ที่ที่ เขารับปากเฮียแล้ว เพราะเฮียบอกช่างอำนาจไปแล้วว่าเฮียไม่ได้จ้างคนอื่นเฮียจ้างช่างอำนาจ
ใช่ครับผม อ่าถูกต้องครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคือวันนี้ช่างอำนาจรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง
อ่า ใช่ แล้วผมทำยังปากผมพูดไหม
มามาเจาะแทนให้ อ่ามาทำอย่างปากคำพูดเลย เพราะเฮียก็คิดว่าถ้าช่างอำนาจไม่มา
ครับผม
เดี๋ยวเฮียจะคลิปวิดีโอของช่างอำนาจมีกี่คลิป
อ่า อ่า
ที่ยืนยันเนี่ยเฮียจะหนึ่งกรรมหนึ่งวาระเฮียจะเฮียจะฟ้องทุกคลิปทุกคลิปเลย
อ่า อ่า นั่นครับผมฟังเอา
อ่าเพราะเฮียเฮียถือว่าช่างอำนาจพูดแล้วต้องรับผิดชอบตามคำพูด
ครับผม
แต่คนอื่นเนี่ยเฮียไม่รู้ว่าใครส่งใครมาเฮียถือว่าอยู่ในอำนาจความรับผิดชอบของช่างอำนาจ
ครับผม ครับผม
วันนี้ช่างอำนาจได้มา
ครับผม
ทำให้เฮียแล้วแต่
ทำแล้ว
เฮียยังไม่พอใจขอดูรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
อ่าครับผม
นะแต่นี่ถือว่าน้ำออกมาแล้ว
ครับผม
ตามกติกาที่เขาได้มารับผิดชอบให้นะฮะ
ครับผม
ถ้าต่อไปเนี่ยใครจะทำอะไรคือผ่านช่างอำนาจถือว่าช่างอำนาจถ้าในเครดิตของเฮียถือว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบ
ครับผมขอบคุณครับ
ต่อในการกระทำต่อคำพูดของตัวเองแต่เฮียก็จะมองเฮียจะรอดูอยู่ว่าเฮียให้โอกาสมาแล้วหนึ่งอาทิตย์
ครับผม ครับผม อ่า สำหรับคนช่างคนเดิม
ติดต่อไป เขาก็ไม่รับสายแล้วเขาไม่โทรกลับนะ
อ่าไม่รับไม่ไม่รับสายเฮียเลย
อ่า แล้วเราวันนี้เขาโทรกลับเฮียก็จะโทรไปทำเฮียจะรับไปทำไมมันไม่ใช่เรื่องของเฮีย
ใช่ ใช่
มันเป็นเรื่องของช่างอำนาจต้องรับผิดชอบให้เฮียนะเพราะฉะนั้นคือถือว่าวันนี้ช่างอำนาจมารับผิดชอบให้เฮียครึ่งหนึ่งนะ
อ่าอ่าครับผม อ่า ครับผม
พรุ่งนี้ต้องมาทำให้เฮียอีกเพื่อให้ถูกต้องเหมือนที่เฮียบอกว่าทุกคลิปที่เฮียดูของช่างอำนาจห้าประมาณห้าสิบคลิปที่รับผิดชอบ
ครับผม อ่าครับผม ครับผม
ถ้าของเฮียเสียหายเฮียก็จะฟ้องเฮียจะฟ้องช่างอำนาจห้าสิบข้อหา
ครับผม ครับผม อ่าน่ะครับผม
ต่างกรรมต่างวาระตามที่เฮียต้องการ
นี่ครับผมใช่ครับผม
นะ ครับขอบคุณมากครับ
อ่าคนนี้ฝากถึงสำหรับ ที่ทุกคนที่เขากำลังคิดจะเจาะบาดาลหรืออยากจะจ้างช่างเนี่ยฝากเป็นอุทาหรณ์หน่อยแนวคันนี้ อันนี้สมสมมติว่าเฮียมีผมเอาตอนนี้เฮียมีผม สมมติว่าถ้าเฮียไม่มีผมแล้วไปเจอแบบนั้น จะเป็นแบบไหน
ก็ คือบอกเลยว่าผมจ้างได้เงิน ผมไม่ได้จ้างเงินกาโม่ผมไม่ได้จ้างเงินโกเต็ก
อ่า ครับผม อ่าใช่
เพราะฉะนั้นคือทุกอย่างที่ผมทำไปแล้ว
อ่า
ขุดยังไม่เสร็จผมจ่ายเงินเลยด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อ่าใช่ ครับผม
แต่คนทำควรที่จะรับผิดชอบเพราะฉะนั้นเอฟซี
ใช่คือฝากฝากถึง เอฟ ซี
ใครที่จะจ้างก็ต้องดูให้ดีๆ
ดูให้ดี
เออคืออย่างนู้นเราก็ไม่รู้ว่าคือจะเป็นมีช่างที่มีความรับผิดชอบเหมือนช่างอำนาจหรือเปล่าจะโชคดีหรือเปล่า
ๆครับผม ครับผม
ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะอย่างนั้นน่ะนะ
อ่าครับผม
จะบอกฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะว่าจะขุดมันน้ำอ่ะคือราคามันแพง
มันแพง
อ่าแล้วเงินเราเป็นเงินจริงไม่ใช่เงินปลอมไม่ใช่เงินกาโม่แต่คนที่จะทำเนี่ยควรที่จะมีจิตสำนึกที่จะทำให้เขาให้ดีตามที่เขาจ่ายเงินไป
อ่าครับผม ครับผม ใช่ ใช่ ถูกต้องครับผม อ่าขอบคุณเฮียมากครับผมเดี๋ยวมาเกริ่นๆให้ฟังอีกรอบก็คือเรื่องของเรื่องก็คือนี่ครับผมช่างคนเจาะบาดาลบ่อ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 นี้นะครับผมที่มาเจาะครั้งแรกที่ผมได้ติดต่อมาให้เจาะให้เฮียปรากฏว่าไม่รับผิดชอบงานนะครับผมโทรไปก็ไม่รับทิ้งงานไม่มาดูแลครับผมดูกับมามาดูกับมาแลแต่ไม่มาทำใหม่เขาเรียกว่ามาดูแลครับผมเนี่ยคราวนี้อย่างผมไปอ่าเป็นคนหามาถามว่าเอาแล้วได้เปอร์เซ็นต์จากเขาไหมได้นะครับผมได้เปอร์เซ็นต์ครับผมส่วนนิดส่วนน้อยแบ่งงานให้เพื่อนให้ให้เพื่อนชาวเจาะนะครับผมแบ่งงานเราเห็นใจคนอื่น เรากลับมานั่งทุกข์ใจเจ้าของเนี่ยครับอุทาหรณ์เล็กๆน้อยๆครับผมไม่ว่าจะเป็นช่างเจาะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่จะจ้างเจาะนะครับผม ดูคิดดูดีๆคิดดูดีอย่างอันนี้เฮียเขายังโชคดีที่เขามีผมอ่าอยู่ด้านหลังตัวรับประกันอยู่ก็ยังรับประกันว่าเดี๋ยวเขาไม่มาเจาะให้เฮียเดี๋ยวผมเจาะให้เฮียใหม่เองอ้าว คนที่เจาะไปเอาเงินไปกินหมดแล้วอ้าวคนนี้ผมไปเอาเงินกับใครอ้าว เงินผมอ้าว ก็จะไปเอากับนู่นแหละครับไปเอากับวัวกับควายนะครับผมเพราะว่าเงินที่เขาเอาไปแล้วก็เอาไปกินไปเที่ยวหมดแล้วครับผม หรือว่าอาจจะคืนมาแบ่งให้มั่งส่วนนี้ส่วนน้อยก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปครับผมเนี่ย ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับผม ง่ายๆครับผมเนี่ยเจาะบาดาลเนี่ยใครว่ามันง่ายมันมันมันง่ายนะครับผม เนี่ยเจาะไปแล้วไม่มีน้ำอย่างผมมาเจาะวันนี้น้ำเยอะไหมน้ำไม่เยอะครับผมแต่ถ้ามองเป็นน้ำใจเยอะไหมเยอะนะครับผมที่มันไหลไปน่ะ ถ้าคิดว่ามามองเป็นน้ำใจนะเยอะนะครับผมน่ะไปเลยเนี่ยถ้าอย่างผมไม่มาเจาะทิ้งงาน ครับผม คือมันอยู่ในความรับผิดชอบความความรับผิดชอบของเราอยู่แค่คำพูดของเราว่าเรารับปากจะหาคนที่ดีให้นะครับผมนี่คำพูดของผมมีไม่เยอะก็คือคำพูดของผมคือจะหาคนที่ดีมาให้แล้วผมหาคน คนที่เข้ามาปรากฏว่าไม่ดีคำพูดของเรานั้นเราต้องมารับผิดชอบคำพูดของตัวเองคือเราจะหาคนที่ดีเราต้องหาคนที่ดีได้ในเมื่อคนที่ดีมาให้เราไม่ได้เราก็ต้องมาทำแก้ไขตัวเองแก้ไขให้เขานะครับผมเนี่ยเขาเงินไปกินหมดแล้วครับผมสบายสบายครับผม อย่างวันนี้ก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์แน่นอนครับผมเนี่ยสวัสดีครับผม